สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในบรรยากาศของการคัดเลือกวัยรุ่นรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมแสดงกันใน Hormones The Series ซีซั่นที่ สอง ครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ภาคอีสานกับเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นนั่นเองนะครับ
อยากมาลองดูค่ะ
ก็คิดว่ามันเป็นโอกาสอะค่ะ
น่าลองดีเป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้
Hormones เป็นซีรีส์ที่แบบดัง มากๆในหมู่วัยรุ่นนะคะ
อยากเป็นส่วนหนึ่งของ Hormones นะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับผู้กำกับซีซั่นแรกของเรานะครับพี่ย้ง ทรงยศสุขมากกระดาน พี่ย้งสวัสดีครับ บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างพี่ถ้าเทียบกับวันที่เชียงใหม่
โอ้น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับจริงๆมันก็ระดับเดียวกันนะตอนที่เชียงใหม่น้องก็มากันเยอะตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็ที่ขอนแก่นก็ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนกันครับ
แล้วพี่ได้เล็งใครที่แบบว่าดูมี character บ้างหรือเปล่า
จริงๆก็แอบแอบมองๆอยู่นะแต่ไม่กล้าเข้าไปจ้องหน้าน้องเขาใกล้ๆอ่ะเดี๋ยวรอดูตอนน้องเขาเข้าไปในห้องดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นดีครับ
มีความสุขนะที่มาแล้วแบบว่าได้ ได้แบบว่าความภูมิใจกลับไป
อยากบอกกับกรรมการว่า สู้นะคะยังเหลืออีกตั้งสามร้อยกว่าคน
และอย่าลืมนะครับว่าทุกท่านเนี่ยสามารถติดตามบรรยากาศการค้นหาวัยวุ่นรุ่นใหม่ได้ทางรายการนี้นะฮะ Hormones The Next Gen ทาง GTH On Air กล่อง ซี เอ็ม แซด ขอย้ำนะครับว่าดูฟรี โอ้โห ของฟรีดีๆแบบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะครับผม